I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมนะก็กราบสวัสดีวัยรุ่นทุกคนทุกท่านทุกจังหวัดกันด้วยนะครับผมเนาะ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับช่องป่าปอนนะครับ ทุกคนก็โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มา โอ้โหขออภัยนะครับ <laughs> พากผิดก็โอเคนะวันนี้ผมก็มาอยู่ในช่องป่าปอนPGนะครับเนาะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Lucky Neko นะครับทุกคนอ่ะโอเคพอดีเมื่อกี้บ้าผิดไปหน่อยนะครับนึกว่าอยู่ในโจ๊กเกอร์นะทุกคนนะก็พากสดๆนะครับนะอ่ะโอเค ก็วันนี้นะครับผมก็ปาทุนมา300นะครับนะอ่ะโอเครู้เรื่องนะครับไม่พูดเยอะนะครับเจ็บคอนะครับก็จะมาซื้อฟีเจอร์แล้วกันนะครับทุกคนอ่ะไปดูกันเลย โอ้โห มันก่อนเล่นค้างไว้ยังไม่ไปไหนเลยนะครับทุกคนแต่มันไม่ reset นะครับอ่ะ ไปดูกันเลย ก็อย่าลืมนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับทุกคน ไม่พูดเยอะอ่ะโอเคได้มา5 scatter นะทุกคนนะ12หมุนนะครับผมมาเต็มคาราเบลไปดิ โอ้ยดอกแรกสวยพี่สวยครับเคมาดิ โอ้โห บักปอบเอ้ยขอสวยๆหน่อยนะครับจังหวะนี้อ่ะเป็นไรเป็นไรโอ้โหดูมัน เกินไปวะนะ โอ้โหดูแมวมานะครับทุกคน4ตัวเลยนะ จัดไปแบบเต็มคาราเบลสวยดอกนี้20โอ้โห โอเคนะครับน่าจะเป็นรางวัลก้อนโตนะครับนะอ่ะโอเคกดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับผม100แปลดนะครับผมทุกคน ลิ้นพันเลยกูบอกปอบเอ้ย สวย โอเคก็ถือว่ามาดีอยู่นะครับเอาเรื่องทุกคนไม้ค่าทุนเหลืออีกหมุนนะครับ จัดไปแบบเต็มคาราเบลนะทุกคนนะก็กดหยุดไปเลยแล้วกันนะครับ266นะครับนะ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ โอ้โหเกือบได้สอนไปแล้วไหมล่ะ เกือบมาสอนไปแล้วไหมล่ะทุกคนถ้าแมวนี่เป็นวายด้วยจะดีมากเลยนะ เอาว้าวรัวๆเลยนะครับคูณ30ยัดเปรตมึงเอ้ย เย็ดเปียด <laughs> อ่ะโอเคก็จบกันมาที่398นะครับโอ้โหเกินไปวะนา อ่ะขอขยับไปเบส5เลยแล้วกันนะครับ375นะครับผม โอเคนะครับรอบนี้ก็ได้มา4 scatter นะทุกคนนะก็10หมุนนะครับ โอ้โห นี่สวยปรับก็ไป120นะครับ โอ้โห บอกปอบเอ้ย เหลืออีก2หมุนนะครับเกือบไปแล้วไหมล่ะนี่ใบพัดมาอีกแล้ว วิจังหวะนี้ตาเอมาจ้องหนึ่งนี่บันเทิงเลยนะ ขอเป็นเอมาหน่อยเถอะ สวยงาม เต็มกาลาบิลนะครับโอ้โหรอดบุดวิดนะครับทุกคนนะรอดแบบบุดวิดนะครับโอเคกดหยุดไปเลยนะครับนะ263นะครับนะ โอ้โหทุกคนเอ้ยดูมัน หัวจะปวดนะครับโอเคไปอีกรอบนึง375ขอแบบ โจ๊ะโจ๊ะปลืมปลืมไปเลยวัดไปเลยนะครับนะไปเบส7หรือเปล่า เบส7นะครับก็ประมาณ450นะ เฮ้ย525นี่ว่ะ ก็ประมาณเบส6นะครับ450จัดไปกดหยุดไปเลยนะครับก็4 scatter เหมือนเดิมนะครับผม โอ้โหดูแมวดูแมว ปรับเข้าไป เฮ้ยเต็มกาลาบิล โอ้โหทำไมไม่เป็นตัวสีแดงวะเนี่ย อ่ะโอเคอีก8หมุนคูณ18ไปแล้วนะครับทุกคน ก็อย่าลืมนะครับสำหรับใครที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมว่าโดนอีกแล้วมานี้ว้าวรัวๆโอ้โหมันเป็นเควะเนี่ยเกินไปวะนะ เกินไปวะนะน่าจะเป็นเคนะอ่ะโอเค รางวัลเมกะนะครับ อ่ะอีก3หมุนผมว่าน่าจะไม่คาดนะ โอ้ยดูเป็นคิวลงมา วายไม่เป็นใจนะครับ เอาก็ไปอีก2หมุน โอ้โห โอ้ยบักปอบมึงเอ้ยดูมัน โอ้โหแล้วมันอย่างนี้มันจะจบเมื่อไหร่วะเนี่ย อ่ะผมก็อยากไป bet 7เลยซื้อได้นะเมื่อกี้ bet 7นะครับ อ่ะโอเคมาดูเลย ไป let's go หยุดไปเลยรอบนี้สี่ scatter เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยนะครับ มานี้ถ้าผมซื้อแล้วมันยังไม่แตกอีกอ่ะผมว่าจะหนีเลยนะหรือจะกดเองดีก็ไม่รู้นะครับโอ้โหซื้อไปก็ โอ้โหไม่ขาดทุนก็จริงแต่มันไม่ได้อะไรอ่ะ โอ้โหดูแมว300นี่ขอสัก1,200ก็พอแล้วมา จัดไปวัยรุ่นแมงกะพรุนไฟนี่ครับผม มาบก็ไป เอต้องมาแล้วแหละโอ้ยดูมัน นั่นน่ะ วายมาช่องสองไม่ได้อะไรเลย เกินไปว่านะ ลมเกือบจับนะครับ ดูมันวายไม่เป็นใจจริงๆนะครับทุกคนนะ โอ้โหไม่ได้แตกตลอดนะบอกก่อนนะ อ่ะอีกสองหมุน ไอ้ว่างตายแน่เฮ้ ได้อยู่ โอ้โห มันจะไม่ให้กำไรเราจริงเลยวะเนี่ย มานี้ผมว่าว้าวแน่นอนมานี้กูว่าแล้ว อะไรวะเนี่ย อ่ะไป525เหมือนเดิม มันไม่แตกให้อะทุกคน หมื่นตึ๊บเลยจังหวะนี้หมื่นตึ๊บเลยนะครับ โอ้ยตายแล้ว โอ้โห ก็คือวายไม่เป็นใจสักเท่าไหร่ โอเค super mega นะครับดอกนี้เนาะอ่ะอีก3หมุนนะครับ ว้าวทั้ง3หมุนนี่คือว่า ไม่ไปต่อแน่เลยเอาดิ โอ้โหหัวจะปวดดูมันนั่นเนี่ยเป็นไปได้สูงเลยเนี่ย ต้องอย่างนี้ดิไปพัดมาลูกพ่อ โอเคได้อยู่นะครับ แต่กำไรมันไม่เยอะนะทุกคนนะแต่ก็มันมีกำไรทุกไม้เลยนะสังเกตดูไม่มีแม้ในขาดทุนเลยเนี่ย อ่ะไป750ไปลูกพ่อ กินน้อยๆแต่กินนานๆนั่นแน่ สวยปับเข้าไป โอเคนะครับเต็มคาราเบล อ่ะ อีก7หมุนนะครับผม โอ้โห ไม้นี้ผมว่าน่าจะโดนอีกนะครับทุกคนนะ นี่ เท่าไหร่ รู้เรื่องนะครับนี่เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะมึงเป็นไงโอ้โหดูเอ คือถ้าเอมานะ ไม่อยากจะว่าว1,400เป็นไง โอ้ยเกือบขีดไปแล้วนะครับได้มาเมื่อกี้คือสุดกว่านี้นะ อ่ะขออีกดิว้าวรัวๆเลย โอ้โห เกินไป อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็จบกับวันที่ 1,734 นะครับก็โอเคโอ้โหซื้อเป็นเกือบ10ไม้นะ โอ้โหแตกยากแตกเย็นนะครับอ่ะโอเคก็ไม่ไปต่อแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับทุกคน ก็เจอกันใหม่นะครับคลิปวิดีโอหน้าได้ทุกคนบ๊ายบายครับผมจุกรูหวานเจี๊ยบ